สบายดีป่เอแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนตื่นๆๆเริ่มพี่น้องเมื่อนี้ซาลาปุ๊กเตะตีสองเมื่อนี้แตะตีหนึ่งและหนึ่งเขาเนาะเมื่อนี้สิมาเบิง่งการห่เขาโห่เขาประับดินเนาะว่าอุปกรณ์การห่อเขามีอย่างนีนี่ก็คือมีเขื่องข้าวหวานเนาะพี่นอ้องสารพัดเลย ให้พี่น้องเบ่งเอาเองเนะพี่น้องเพราะว่ามันจะมีหลากหลายสนิดมีหดกบเพ็ดไขกิโลไม่แล้เอายังมาใส่แล้วเขียบเขียบนี่กคือคองหวานเนะพี่น้องคองหวานทีห้าสี่อเอาไปหอ่อ ยังใบอันหอมีหลายสนิดมีทั้งอันมากล้วยมาแอปเป,ลปิลปียงมูดักเดกะอะไรกอียังจีลอปิ่งก็บปิ่งเขียดแล้วก็ปิ่งปลามา ที่อย่างมักล้ไม่ไงหมักมาแงงก็แม่ตัวอทานจ้าตอนนี้มกลองกองอืมลองก่องมังหมักไงหมักแอปเปิ้ลมักทั่วข้าวปุ้นแล้วก็ข้าวต้มอื้มันแล้วก็โอยแล้วก็มักแตงซุปมักแต่งนิบ มักม่วงก็ oh. ขน,นมก็กมีมากซีดานัมเดอร์บีนอ๊อฟหมักผ้าก็มีเดอร์บีนอ๊อฟขน,นมก็มีมักมะลงโอะหมักมังกรก็มีมกักมังกรเหม็นเยอะ <laughs> ลายชนิดเพียว แม่องแม่แรกสีแดงนี้แล้วเกืออตต่องของวันท่านีขบ <laughs> แล้วเบิดแล้วแต่ว่าพ่อแหละเตรียมฟตุแล้วน้องยินงยิ้มาแม่ไม่ไหวขั้นแหนทัานน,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 น้องแค่นีนเบิดเชยเลยนะแต่ tôi đây thì nhồng khen một kim nhồng khen của kim đã gín, ừ. bớt chơi đây cho tôi kim mang cả bộ bớt cả mẹ mày bao hay mẹ đi ăn một kim cả sư cuội không à mẹ để thăm căn สบายดีแม่แลยสบายดีดูเด็กกันอยากนอนเนาะ <c oughs> ดูแพ่ยังวัวตื่นจากนอนเลยกย็ไปอยากตื่นตื่นตืน่นตืน่นใครก็ตูคนตกลินเดียนีมันเป็นนาฏีของตน ห้าสีเดยหอมาป<ม>แม่พ่องแม่พ่องมาแล้วบ้านสบายดีเด้วยพง<ว><ฮ>เงินที่หนึ่งวันเจ้ากับยายยิงโคมตทีล่ะอ้าวคนยิงหูเอายิงกับยายโม่หายอันนี้มีแต่ของกิน,นกนับเผาเนาะมีแต่ของหวานอ้าวของ,ของหอมเลยบอก ห่อได้เย็นแบบห่อเอาต้องเจอทางใดทางหลังทางน่ะห่อทางใดก็ได้หลังใดเหมืนห่อทั้งนี้แหละทั้งในนี่แหละอือทางหลังอือลองกันนะอือให้มาเอ้าอันนั้นกับทางหลังจะเห็นตีตอนมันงมนะตอนมันงมนั่นนี่ะไรหลังอันเนี่ยนั่นใน หมเียนบแบบตองเจ้าเห็นดิแม่ตองที่มันอยู่มันก็กล่วยน่ะมันงมลงน่ะรังขาหนขาพี่เอเมที่เม่เห็นสีว่าไนใดโอ้ยขอกระจาบขนาดก็ีะร่างก็จ่ตามหลังหน้าแล้ลื่นเ่ยม้ยกอยากเปลี่ยเขียดดิพี่น้องนักเอาหระนะ อยากปิ้งเขียดเด้เยหนักดังไรตีบนโมห์เหวี่ยงลืมเนาะใส่เต็มกับติงเอาทีละโตวมันจังบบแตกห่ออันนั้นห่อเข้าหอมยังไงมันจังบบแตกอ่ะแอปเปิ้ลได้แล้วลงเลยเนี่ย ô mày lâm ngay mà cái nhìn đi tao bà chúc à bà ăn đã cả mọi rồi bà ác cái nào mồm lâu không Hãy subscribe cho kênh rồi Mì Này bà đang mặt à ờ, hết hết Một quên đấy Ừ ในกปุ๊ปปาในกปุ๊ปปับปตาดม่ใน่หนาตากัรนสามสิบสองอย่างอืมงามอยังดีหมดได้นะอ้ามาเขาบันนี้กัสีเดกแสบขาอุ้ยทางยมุนไหว นี่ค่ะนนี่มุนนี่ใส่นี่งไสามสิบห้าอ่ะเาจะคาดกันอืมโอเคนะมาอัมุนนี่นี่แม่ห่างก่องี่ยอืหืนี่ไส้ถึเบดแล้วพี่น้องแม่เด็เขาใส่เวลาสิบละสามตัวเมืนกัน โอ้ยใส่เทียเดียอมงชอบนอย่ี้ยังไม่นอเไกนดีตื่นยได้โหก็หซื้อกว่าในเทียค่ะตุ่เต่าตุ่เต่า ใส่นี้ต้องใส่สมาธิพี่น้องันนี้ยังลงยังมือยันผ่านตัวเบิดกิเบิดเอาสรงสัยออยากกินแต่ตัวนั้นนะ ีน่องเงี้ยยังหลายอย่างอยู่17 10S ไหมโอ้ยังเหลือพี่น้องเง้ยเมลเล่เราหอ่อกะนี่ตาเซีดแล้วก็มันจะเป็นสามเงี้ยมเลยนี้น่องพี่น้องให้มเมลเลยยึงให้เพิ่ง,งยงยกให้เพิ่งหอ่หอห่อเขาเนี่สิได้หออ่อใหญ่กว่ามึงน้อง ไม่เละสิเห็ดสามเหลียหล่ยมสามแง่มมีหอเอเมียงหอม,มาห่อเมียงหอม,อหอม,มา้วก็หหา,า,าห่อเห่าเนาะสิคัดคัดไปเลยฮะอืมเอาเป็นว่าเป็นเซตเป็นทีหมหอยน้องพี่เนาะหอมลุงยายได้เนาะพี่เนาะส่วนที่เลือนี่ให้แพนด้าจ,จัดการ ม่อมๆมอมของขาวหงหวานเต็มต็มเลยพี่น้องขอบว่าอาหารแห้งเต็มผระตูเลยสามสิบห้าอย่างพ you know. ี่น,น้องอาหารนอขอได้เลยมา ยายห่อขับปะดาปินเนาะ <S <S อยู่ขังเล่าเฮานี่เองว่ายังสั่นเลยลงหอดหวัดเนาะพี่นออ้องเมื่อไห้่จะถีบก่อนเมื่อไหร่จะถีบทานในบ้ารในเฮือนก<อ><อ>ินก่อนเนาะพี่นอ้นองก่อนลงไปวัดก็อะไรบ่ แล้ห้าสิลงวัดป้านอยู่ที่ไ ออนไลว์ว่ะตอนนี้ก็บรรยากาศน้นนองวิ่งนี่ม้าก็ชี้เฮาๆก็มาแต่ทรงคนเรือน้นอง มาเดิอพี่น้องมาหาต่อข้าวปะระดินน้ำกันนี่เขาเจอเข้าหอปะระดินหนึ่ง <c oughs> เรารีบเก็บเอาเลยใช่ไหมเมนบอกขอเอากันด้วยพี่น้องตอนนี้เขาก็ลงมาหอด หาดอยู่ <Hard> อยู่หัดแล้วพี่น้องอันนี้คือถาดพอนเอาเนาะพี่น้องดูจะใช้เง็นมาเอาพอน,น,น,เ,นเอาใส่กันดี มีม 1> 1> หมูแล้วพี่น้องมีหมูแล้วไม่ถาโอ้สองคนเลยน้องเึ้นอะี้

ตัวบ so like right ่างขบวนหาจับอาเฮ้เเฮ้เ่าไปกินเดินไปตามลุกอยู่ดีแงอยู่ดีแนงตะกุ่มเป็นเดีนมขับหนังชิ้นหัวแบิ่งห้แง่งลูกเต่าก็ได้ผูเลือนก็บปอยู่กับเต่าแล้วเ่าลบได้มวป้าเมียนอยู่สุงหั่นเหลี่ยมเป็่ไเออหอบมาดับดินเนาะ เอาข้าปรับปุดนมันก็ต้องเอาเียนลุงแล้ววันจะได้พบได้กินเมียนเนี่ยหมาอมสัตหอยมาก็ะไรเอาน้อใายเอาซาลาเปาสัตว์ก็ได้พี่น้องอ้คือเด้อ Không. Áo. Oh. không mà là leo lại. Lẻ. Bớt đâu. Nhẹ lại bất lẻ. ทายนี่เด้เบิกหรอลืมลืมเบิ่งคนลืมเอาตาลืมเอาขนตะกองเบิ่งปัดเอาตาเบิกป้าจะไหนยยังแต่ขาสารเต็มกระดาษพี่น้องเดี๋ยวพ่อไล่ยายทางเก็บขอบายบายด้วยพี่น้อง ไต้่าเก็บต่อโอ้บุเ <c oughs> ห็นเต้าเก็บเขาสา